สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Bellทำเองกินเองนะคะ สลามโคชมาตี Hello everyone welcome to my channel วันนี้นะคะเบลก็จะพาทุกคนไปขับรถกินลมชมวิวกันค่ะ หลายคนอาจสงสัยนะคะว่าเบลทำไมใส่ผ้าคลุมผมแบบนี้ เบลเป็นมุสลิมหรือเปล่า เบลไม่ได้เป็นนะคะ เพราะว่าที่อิหร่านมีกฎนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงจะต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยใส่ผ้าคลุมผมด้วยนะคะ ถ้าใครเคยมาเที่ยวที่อิหร่านจะรู้นะคะว่าเวลาออกไปข้างนอกจะต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยใส่ผ้าคลุมผมนะคะ อย่างสุภาษิตเขาว่าล่ะค่ะ เข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตามนะคะ โอเคค่ะ เราไปรับลมชมวิวแล้วก็ไปย่างไก่กินกัน Let's go ที่นี่คือจังหวัดZanjanนะคะ เป็นอีกจังหวัดหนึ่งในประเทศอิหร่านนะคะ ที่นี่ก็จะมีอากาศดีวิวสวยนะคะ ให้เราขับรถขึ้นมาชมนะคะ อากาศที่นี่ก็จะบริสุทธิ์มากดีกว่าในเมืองนะคะ เวลาขับรถขึ้นมาบนเขาสูงๆเนี่ยก็จะมีวิวสวยๆให้ไว้ให้เราถ่ายรูปนะคะ ช่วงหิมะตกหิมะจะปกคลุมภูเขาทุกลูกเลยนะคะ สวยมาก เดี๋ยวปีหน้าเบลก็จะมาเก็บบรรยากาศไปฝากทุกคนนะคะ รอชมกันนะ เราก็รับลมชมวิวกันมาพอสมควรแล้วนะคะ เบลก็แวะข้างทางจะทำกับข้าวกินกันนะคะ เมนูที่เบลทำวันนี้ก็คือเคบับไก่แล้วก็เคบับเนื้อ เป็นอาหารยอดนิยมของคนที่นี่เลยนะคะ คนที่นี่ส่วนใหญ่เวลาออกมาปิกนิกนอกบ้าน เขาก็จะนำไก่มาย่างกินกันนะคะ โอเคค่ะ เราไปย่างไก่แล้วก็กินคนมากินข้าวด้วยกัน นั่งกินข้าวข้างทางบรรยากาศดีๆค่ะ ไก่ย่างกับเนื้อย่างคืออร่อยมากเลยค่ะ กินทีไรก็ไม่เคยเบื่อเลย กินคู่กับใบแมงลักนี่เข้ากันมากเลยนะคะ ก่อนจะจากกันวันนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ